สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารจะมาแจ้งกับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นข่าวสารแจ้งเตือนมาจากรัฐบาลนะครับแจ้งเตือนไปยังผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับก็เป็นสามเรื่องสำคัญที่อยู่ใกล้ตัวผู้สูงอายุนะครับท่านใดอายุมากก็มีความเสี่ยงนะครับฉะนั้นก็ต้องฟังข่าวสารที่เป็นประโยชน์นี้ไว้นะครับจะได้รับมือและป้องกันได้ทันท่วงทีนะครับก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ก็เป็นข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับแจ้งเตือนไปยังผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็ต้องเกิดกับทุกท่านแน่นอนก็คือทำอย่างไรนะครับให้ผู้สูงอายุเคลื่อนไหวดีไม่ล้มนอนหลับสุขภาพดีนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุนะครับก็มีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตและความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุที่มีการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับก็มีประสิทธิภาพก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วยนะครับเช่นการลุกการนั่งการเดินการเข้าห้องน้ำการตักข้าวกินด้วยตนเองนะครับการทำงานบ้าน สำหรับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นองค์กรหลักในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพและระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและให้ความสำคัญในการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตนะครับโดยมีกำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์นะครับการพัฒนาระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับโดยมุ่งเน้นการพัฒนาคนตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์ปฐมวัยช่วงวัยเรียนวัยรุ่นช่วงวัยทำงานจนถึงวัยผู้สูงอายุและร่วมกันส่งเสริมด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อส่งเสริมให้ประชากรไทยมีสุขภาพดีและสามารถดูแลสุขภาวะของตนเองได้นะครับแล้วก็มี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุก็คือนะครับผู้สูงอายุชอบพลัดตกหกล้มนะครับเฉลี่ยวันละถึงหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งนะครับ นายแพทย์สุวรรณชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า จากการสำรวจนะครับพบว่าผู้สูงอายุมีการพลัดตกหกล้มเฉลี่ยถึงวันละหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งเสียชีวิตวันละสองคนอีกทั้งการหกล้มยังทำให้บาดเจ็บรุนแรงนะครับเช่นสะโพกหักปีละกว่า สามพัน คนหลายคนจากที่เคยทำกิจกรรมต่างๆได้ก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านไปนะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงวัยพลัดตกหกล้มนะครับว่ากันว่าประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุหนึ่งในสามหรือมากกว่าสามล้านคน พลัดตกหกล้มนะครับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องพบว่าผู้สูงอายุเพศหญิงนะครับมีการบาดเจ็บและการพลัดตกหกล้มสูงกว่าเพศชาย หนึ่งจุดหก เท่า โดยร้อยละหกสิบนะครับพลัดตกหกล้มจากการลื่นการสะดุดหรือการก้าวพลาดบนพื้นระดับเดียวกันมีเพียงร้อยละห้าที่ตกหรือหกล้มจากขั้นบันไดนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากปัจจัยหลายด้านด้วยกันนะครับ ได้แก่หนึ่งด้านร่างกายนะครับ การมองเห็น การเดิน การทรงตัว โรคประจำตัว สอง พฤติกรรมนะครับ คือการขาดการออกกำลังกายหรือการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ สาม ด้านสิ่งแวดล้อมได้แก่พื้นลื่นต่างระดับบันไดไม่มีราวจับนะครับ แล้วก็สี่ด้านจิตใจขาดความมั่นใจในการเดินนะครับ ทั้งนี้ข้อจำกัดในการออกกำลังกายของผู้สูงอายุก็คือ ปัญหาปวดตามข้อตามกระดูก การกลัวหกล้ม โดยเฉพาะผู้ที่เคยหกล้มมามากกว่าสองครั้ง จะไม่กล้าออกกำลังกายนะครับ เพราะว่ากลัวการหกล้มอีก สำหรับข้อดีของการมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมนะครับ โดยความสำคัญของการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอเหมาะสมก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ทำให้หัวใจและปอดแข็งแรง กล้ามเนื้อทุกๆส่วนแข็งแรงนะครับ สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญนะครับ สามารถป้องกันหรือลดความเสี่ยงการหกล้มได้ด้วยนะครับ สอง ช่วยชะลอหรือลดภาวะโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจนะครับ สาม ช่วยลดภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับ การเพิ่มโอกาสการเข้าร่วมสังคมของผู้สูงอายุ เช่น การไปวัดนะครับ ไปหาเพื่อน ไปทำกิจวัตรต่างๆ ที่ชมรมผู้สูงอายุจะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมทางกายและการเคลื่อนไหวร่างกายที่เพียงพอ เหมาะสมมีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุนะครับ สำหรับกิจกรรมทางกายที่ผู้สูงอายุควรทำนะครับ ทั้งนี้สำหรับผู้สูงอายุกิจกรรมทางกายก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง กิจกรรมสันทนาการทั่วไปนะครับ หรือการทำกิจกรรมในเวลาว่าง การเดิน การวิ่ง กิจกรรมในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น งานบ้าน เล่นกีฬา กิจกรรมภายในครอบครัวและชุมชน เพื่อเสริมสร้างระบบการหายใจและการไหลเวียนเลือด กล้ามเนื้อและกระดูกนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภาวะซึมเศร้าและความรู้ความเข้าใจลดลงนะครับ สอง ควรมีกิจกรรมทางกายนะครับ ความหนักระดับปานกลางอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ หรือระดับมาก เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์นะครับ สาม กิจกรรมทางกายแบบแอโรบิก ควรแบ่งทำเป็นอย่างน้อย สิบ นาทีต่อครั้งนะครับ เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ควรเพิ่มกิจกรรมทางร่างกายแอโรบิก ความหนักระดับปานกลางให้ได้ สามร้อย นาทีนะครับ ต่อสัปดาห์ หรือระดับหนักมากก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะครับ สี่ นะครับ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว ควรมีกิจกรรมทางร่างกายที่ช่วยส่งเสริมการทรงตัวนะครับแล้วก็ป้องกันการล้ม สาม วันต่อสัปดาห์หรือมากกว่านั้นนะครับควรออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับก็คือกล้ามเนื้อลำตัวแขนขานะครับสองวันต่อสัปดาห์หรือมากกว่าก็ได้ส่วนปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุนะครับคือการนอนหลับนั่นเองนะครับส่วนการนอนหลับของผู้สูงอายุที่ไม่ดีนะครับพบความชุกในประชากรทั่วโลกร้อยละ สามสิบถึงสามสิบห้า และพบในวัยผู้สูงอายุมีคุณภาพการนอนหลับที่ไม่ดีถึงร้อยละห้าสิบนะครับจากการสำรวจของมูลนิธิการนอนหลับแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าคุณภาพการนอนหลับที่ไม่ดีพบได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีพบร้อยละ สามสิบสอง นะครับอายุมากกว่า แปดสิบ ปีขึ้นไปพบถึงร้อยละ ห้าสิบสอง เลยทีเดียวนะครับโดยปัญหาการนอนหลับของผู้สูงอายุนะครับก็มีหลายอย่างนะครับเช่นผู้สูงอายุเกิดการนอนหลับยากนะครับตื่นนอนตอนกลางคืนหลายครั้งถึงร้อยละ สามสิบเก้า นะครับเมื่อเทียบกับวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ โดยในปกติวัยผู้ใหญ่นะครับจะต้องใช้เวลาการนอนหลับประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับต้องมีเวลานอนหลับเฉลี่ยนะครับ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงต่อคืนนะครับส่วนสำหรับวิธีการที่จะช่วยให้หลับเพียงพอและมีสุขภาพอนามัยนอนหลับที่ดีสามารถปฏิบัติได้ตามหลัก สิบ วิธีนะครับก็มีดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง ควรเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวัน สอง รับแสงแดดให้เพียงพอในตอนเช้าอย่างน้อย สามสิบ นาที สาม ไม่นอนกลางวันถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรไม่เกิน สามสิบ นาที สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่ก่อนนอน สอง ชั่วโมงไม่ควรออกกำลังกาย ห้า หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนและอาหารมื้อดึกอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงก่อนนอน หก งดดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงก่อนนอน เจ็ด นอนเตียงนอนที่สบายอากาศถ่ายเทไม่มีแสงเล็ดลอดและเสียงรบกวน แปด ผ่อนคลายเพื่อลดความวิตกกังวลเช่นการนั่งสมาธิ เก้า ใช้ห้องนอนเพื่อนอนเท่านั้นไม่เล่นโทรศัพท์มือถือและกินอาหารบนเตียงนอนและข้อสิบนะครับก็คือหากนอนไม่หลับภายใน สามสิบ นาทีควรลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆแล้วกลับมานอนใหม่อีกครั้งเมื่อง่วงนะครับ ก็สำหรับข่าวสารดีๆนี้นะครับก็มาจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ